สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับฟาร์มเป็ดของเราในยามเย็นนะครับ ฟาร์มเป็ดของเรานะครับ อาหารใส่ไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้มีอาหารพิเศษคือเราเอาดอกจอกกับแหนแดงมาปล่อยนะครับ อ่า อ่า นะครับ น้ำวิตามินนะครับ เปลี่ยนเช้ากับเย็นนะครับ ทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะสะสมทำให้มีเชื้อโรคได้ครับนี่เราจะเปลี่ยน เช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่งนะครับ นี่เราก็เลี้ยงอาหารแล้วนะครับมื้อเย็นนะครับ ใครสนใจพันธุ์เป็ด บอกได้เลยนะครับ มีเยอะครับพันธุ์เป็ดเรามีเยอะครับ มีหลายรุ่นหลายไซส์นะครับ ครับผมฝาก ฝากฟาร์มเป็ดของเราด้วยนะครับ